หนูไม่อยากให้พูดให้ผิดใจกันทั้งนั้นหนูไม่อยากให้พูดให้เขาเสียหาย เรื่องผู้จัดการเรื่องญาติ อะไรที่ทำอยู่ตอนนี้หนูว่าพี่หยุดเถอะ คิดจะทำอะไรอยู่ตอนนี้หยุดเถอะ เพราะว่าสงสารเด็กเด็กมันหนักอกหนักใจ เด็กมันหนักใจ
ออกกันเลยนะ
เด็กมันหนักใจ ตอนนี้ เรื่องผู้จัดการหรือว่าเรื่องญาติหยุดนะแม่หนูเตือนด้วยความหวังดี หนูเตือนด้วยความหวังดี เพราะว่าอะไรรู้ไหม การที่มายมาเป็นเพื่อนของการที่มายมาเป็นเพื่อนของปอมาทำงานมาเป็นเพื่อนมายไม่ได้เป็นผู้จัดการ มายไม่ได้เงิน มายไม่ได้เงินนอกจากว่าปอสงสาร แต่ว่า
นี่ถ้ามีปากแต่ก้าวนะมีพูดเรื่องอื่นโดนนะ
เอาเหรอกี่คะแนน
ใช่ ไม่มีคะแนน
แต่มันต้องยอมก่อนนะ
ถ้างั้นถ้ามีจะพูดมีต้องไม่ต้องกดปักหมุด โทรของนี้
อ่ะแม่เล่าต่อเรื่องญาติ อย่าหาซีนหนูเตือนด้วยความหวังหนูเตือนด้วยความหวังดีหนูเข้าใจว่าเป็นญาติกัน หนูเข้าใจว่า อาจจะหวังดีต่อน้อง แต่หนูอยากบอกสิ่งหนึ่งให้แม่รู้ไว้นะว่า น้องอ่ะ ยังทำงานไม่เป็น ยังทำงานไม่เก่ง แล้วยังไม่รู้เลยว่าทิศทางของน้องอ่ะ จะมีการจ้างงานตลอดไปไหม มันไม่ใช่รายได้ที่มั่นคงมันแค่เป็นช่วงขาโกยอันนี้หนูขออนุญาตพูดในความเป็นจริง ตอนนี้น้องไม่มีผู้จัดการมายก็ไม่ได้เป็นผู้จัดการน้องเป็นแค่คนที่น้องพามาเป็นเพื่อน เพื่อ มาเป็นเพื่อน แล้วไม่ได้ให้ตังค์ แต่ก็อาจจะมีหลังไมค์ให้กันเล็กน้อย500 1,000อาจจะมีกันเล็กน้อย500 1,000ไม่ได้ให้เยอะแล้วก็ไม่ได้ให้ตายตัว นะคะ เด็กมันมีน้ำใจต่อกันอะ เหมือนวันที่มาหาฝันอะ มาปอก็โอนเงินให้มาย1,000มันไม่คุ้มกับการที่จะลาออกจากข้าราชการมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวน้อง อันนี้ผมพูดตามความเป็นจริงนะแม่อันนี้อย่าว่ากันนะหนูขอโทษด้วยนะที่หนูพูดตรงแต่หนูต้องพูดเตือนสติ น้องไม่ได้เป็นดาราที่มีงานจ้างตลอดน้องไม่ได้เป็นอินฟูที่ตอนนี้มีงานเต็มคิวยาวไปถึงปีหน้า ตอนนี้มันเป็นช่วงโกยของน้อง ตอนนี้น้องมันเป็นช่วงโกยของน้องฝันอยากให้น้องอะ save ค่าใช้จ่ายมากที่สุดเพื่อที่จะได้มีเงินเก็บไว้เรียนให้มันจบครู ขอบคุณมากเพื่อน ต่อให้ วันหนึ่ง น้องเรียนจบฝันก็ยังยืนยันคำเดิมว่าหนูต้องทำงานข้าราชการไปด้วย เอาหางานที่มันมั่นคงก่อน เห็นไหมครูตาลหลายๆคนที่เป็นอินฟูเขาก็ทำงาน เป็นข้าราชการแต่เขาก็ยังทำงานรีวิวได้เขาก็ยังทำงานไลฟ์สดของเขาได้มันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราอยากมีมากกว่าคนอื่นเราก็ต้อง ทำงานหนักกว่าคนอื่นแล้วก็เหนื่อยกว่าคนอื่น งานข้าราชการมันไม่ได้เงินเยอะค่ะ จริง งานข้าราชการเงินเดือน 9,000 เงินเดือน 8,000 ไม่ได้เยอะค่ะมันคือเรื่องจริงแต่มันยังมีรายได้ที่มั่นคง หนูพูดถูกต้องไหมแม่ณวันนี้ต่อให้น้องจะหาเงินได้มากกว่าการทำงานเงินเดือนข้าราชการแต่หนูก็ยังยืนยันคำเดิมว่าต้องเรียนให้จบแล้วก็ต้องสอบครูให้ได้หรือต้องทำงานข้าราชการให้ได้ เพราะมันคืออาชีพที่มั่นคง ส่วนงานอินฟูหรืออะไรต่างๆเราขยันเราก็ทำได้ ตอนนี้ครูใน TikTok เกือบครึ่งประเทศแล้วมั้งคะเล่น TikTok เป็นคนดังเยอะแยะรับงานรีวิวเยอะแยะ แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงโกยเราไม่รู้เลยว่าน้องจะมีงานถึงไหนไปได้ถึงไหน เพราะมันอยู่ที่ตัวน้องด้วยต่อให้มันจะดันน้องสุดฤทธิ์แต่ถ้าน้องไม่ทำคอนเทนต์น้องไม่ลงคลิป มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมีงานตลอดไป สุดท้ายในสุดมันขึ้นอยู่กับตัวเขาต่อให้มันดังแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขา สินค้านะแม่อยู่ในตะกร้านะโลชั่นหอมมากโลชั่นเนื้อซึมง่ายเกลี่ยเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะตัวนี้บำรุงให้ผิวขาวกระจ่างใสผิวใสผิวออร่าไม่เหนียวเหนอะหนะในระหว่างวันตัวนี้น้องเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ใครจะกดได้เลยหนึ่งถุง หนึ่งถุงนะคะหนึ่งถุงนะจากราคาเต็ม นะแม่ หนึ่งถุงจากราคาเต็ม290 บาทวันนี้จัดโปรให้99 บาทใครจะเอากดในตะกร้าเลยค่ะ คนท้องใช้ได้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไม่ระคายเคืองต่อผิวนะแม่นะ ใครมีรอยแตกลายก็ใช้ได้ค่ะกลิ่นหอมมากยืนยันอีกเสียงเลยค่ะลูกค้ามารีวิวแล้วเดี๋ยวมันพูดต่อ แล้วอย่าไปพูดกับเด็กมันประมาณว่าแบบทำไมไม่เอากูไปเป็นผู้จัดการไม่รักพี่รักน้องนั่นนู่นนี่ คือรักพี่รักน้องมันรักอยู่ แต่หนูเตือนด้วยความหวังดีว่ามันไม่คุ้มกับการที่เราจะลาออกมาเป็นข้าราชการเราเป็นข้าราชการอ่ะมันไม่คุ้มกับการลาออกจากมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวน้อง รายได้มันไม่ได้มั่นคงขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าหนูหวงนะแม่ เพราะว่าหนูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้วน้องได้บ้านหนูก็ไม่ได้ได้นี่ถูกต้องไหม น้องได้รถหนูได้ไหมหนูก็ไม่ได้น้องได้ค่าตัวได้หนูได้ไหมหนูก็ไม่ได้ เติมน้ำมันไปดูอีกเติมน้ำมันไปช่วยอีก ใช้ต่อเนื่องขาวขึ้นค่ะลูกค้า อย่าโกรธหนูนะที่หนูพูดจริง เปลี่ยนจากการจะมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวน้องอะมาทำคอนเทนต์กับน้องดีกว่า แล้วอยากขายของไหมเดี๋ยวหนูให้ขาย ไม่ต้องเป็นผู้จัดการ พี่อยากขายของไหมเป็นญาติกันอยู่บ้านใกล้กันทำคอนเทนต์ด้วยกันสิ ทำคอนเทนต์ช่วยกันผลักดันกันทั้งสองฝ่าย เอาของไปขายสิ ไปสอนกลับมา มานั่งปักตะกร้าขายโลชั่นกูต้ามานั่งขายกูต้าเดลล่าขอกูต้ากูหน่อยขอกูต้าเราหน่อยเพื่อนกูต้าให้กูหน่อย เอาตะกร้าไปปัก หาเงิน เป็นรายได้เสริมต่อให้รายได้เสริมมันจะได้มากกว่าเงินที่เรามี อย่าบอกว่ารวยแล้วลืมญาติมันไม่ถูกต้องแม่เด็กมันยังไม่มีเลย อย่าลืมนะเป็นหนี้กยศอยู่180,000นะคะ แล้ว อย่าพูด น้องเป็นหนี้กยศอยู่180,000แต่ฟันบอกน้องเลยนะว่าอย่าหวังน้ำบ่อหน้า ถ้าผู้ใหญ่ให้มามันก็ดีไปถ้าเขาไม่ให้ก็อย่าทวง อย่าหวังพึ่งน้ำบ่อหน้า คนเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนเสมอ นะคะ พี่ดิวบอกว่าพี่ดิวจะช่วยถูกต้องค่ะเป็นเรื่องน่ายินดีแต่พี่ดิวบอกว่าให้เรียนจบก่อน ให้เรียนจบก่อนพี่ดิวถึงจะช่วย แต่ฝันก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเราไม่ควรหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าเพียงแค่เขาบอกว่าเขาจะช่วยเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงพี่ดิวก็ช่วยแต่เราไม่อยากสอนให้น้องอ่ะเป็นคนพึ่งหวังน้ำบ่อหน้า ถ้าวันหนึ่งน้องมีเงินเก็บได้เลยเอา180,000แต่ว่าพี่ดิวช่วยปิดหนี้กยศให้น้องว้ายก็ดีสิน้องก็จะได้มีเงินเก็บไว้สร้างบ้านเก็บไว้ทำเก็บไว้กินเก็บไว้ใช้ถูกต้องไหมแม่ หนูไม่พูดอะไรผิดสักอย่างเลยนะหนูพูดหนูดูเลยว่าหนูพูดตอนเนี้ยคือหนูพูดตามหลักความเป็นจริงทุกอย่างเราอย่าไปสอนให้คนหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าหรือพึ่งคนอื่น เราต้องสอนให้เขารู้จักพึ่งตัวเองถ้าผู้ใหญ่เขาเอ็นดูเขาให้ก็แล้วไปเงินก็เก็บไว้ใช้ เงินก็เก็บไปใช้ จริงไหมแม่เราต้องสอนให้เด็กเป็นแบบนี้ อย่าคิดว่า มีเงินแล้ว180,000เอาไปซื้อนั่นดีกว่าเอาไปซื้อนี่ดีกว่าเพราะยังไงเดี๋ยวพี่ดิวก็ช่วยค่ากยศอยู่แล้วถ้าเรียนจบ อย่าคิดแบบนั้น ต้องคิดว่า มีเงินไว้ในกระเป๋าตัวเองเป็นดีที่สุด เก็บเงินไว้ถ้าพี่ดิวให้ ก็ให้ไป ถ้าไม่ให้ก็แล้วไป อย่าให้เงินเปลี่ยนคน เราต้องสอนให้น้องรู้จักคุณค่าของเงิน อย่าให้เงินเปลี่ยนคน อย่าให้เด็กหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าว่าเดี๋ยวก็มีงานพี่ฝันเอาไปใช้เล่นก่อนเดี๋ยวก็มีงานพี่ฝันเดี๋ยวก็มีนั่นเดี๋ยวก็มีนี่อย่าสอนให้เด็กอย่างนั้น เราต้องสอนให้รู้จักทำงานแล้วรู้จักเก็บตังค์แล้วอย่าหวังว่าใครจะมาให้เราได้เสมอ เราอย่าลืมเราไม่ใช่ลูกเต้าเขา รวมทั้งตัวฝันด้วยนะหมายถึงตัวฝันด้วยนะ อย่ามาหวังว่าพี่ฝันจะให้ไปจนตลอดชีวิต พี่ฝันมีลูก มีเต้าพี่ฝันก็ทำได้แค่ส่งแล้วก็ผลักดันให้น้องมีการมีงานทำถ้าน้องเดินในทางที่พี่วางไว้ โอเคพี่ support แต่ถ้าน้องเลือกที่จะ เดินซ้ายหรือเดินขวาพี่ไม่ห้าม พี่ไม่ห้ามแต่ว่าพี่จะไม่ยุ่งเลย ก็คือมันเป็นชีวิตของน้องพี่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับน้อง นะคะ มีปลายทางนะแม่เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย จริงๆทุกคน พอแม่ตั๊กสร้างบ้านให้ ฝันเชื่อว่ามันไม่ได้ดีกันตอนนี้แต่ในอนาคตเดี๋ยวมันก็ดีกัน ให้มันรักษาใจมันหน่อยไอ้ผู้หญิงนะ ให้น้องมันรักษาใจมันหน่อยให้น้องมัน ให้ผู้ชายโชว์หน่อยว่า จะไม่ทิ้งไปไหนแล้ว ให้ผู้ชายโชว์ skill หน่อยว่าหลังจากนี้ต่อให้มีหรือไม่มีต่อให้มีปัญหาหรือมีดราม่าก็จะไม่ทิ้งกัน ให้เขาโชว์ skill กันหน่อย ขนาดบางทีเราเลิกกับผัวไปอ่ะผัวไม่ดีผัวมาขอโอกาสเราก็ให้ แต่จะให้เราดีแบบ 100% เลยก็ไม่ได้เพราะตอนร้องไห้ร้องไห้คนเดียว จริงไหมแม่ ถ้าเขาคิดจะสร้างบ้านด้วยกันขนาดนั้น ถ้าเขาคิดจะสร้างบ้านด้วยกันขนาดนั้นถ้าเขาเก็บเงินให้กันขนาดนั้นเชื่อเถอะว่าเดี๋ยวเขาก็ดีกัน แม่ไม่เคยงอนให้ผัวหรอถามจริง เวลาผัวแม่ไปทำอะไรมาไม่ดีอะ เลิกกับผัวไปพอผัวมาขอโอกาสก็ให้แต่แม่ดี 100% เลยหรอ ใจของใจเรา